สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่และช่องนุกกี้family นะฮะ นี่พาทุกท่านนะฮะมาชมบรรยากาศของบ้าน หลังใหญ่นะฮะ ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะฮะอยู่ในซอยเศรษฐีนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ โอ้มีใครอยากได้บ้างนะครับ มีใครอยากได้บ้านสวยๆแบบนี้บ้างนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะ หรือจะเอาบ้านเหมือนยายฮันนี่หลังเล็กๆนะฮะกระทัดรัดนะฮะ หรือจะเอาบ้านหลังใหญ่ๆเหมือนนี่นะฮะแม่บ้านบ่าวหอมนะฮะ หลังนี้100,000น่าจะ ไม่อยู่นะฮะ น่าจะ2ขึ้นนะครับ เพราะว่าเผื่อรวมอุปกรณ์ซื้อเข้าบ้านด้วยนะฮะ ดู บ้านนะครับ ดูบ้าน นี่เจ้าของบ้านนะครับ พี่บ่าวหอมนะฮะนี่ฮะพี่บ่าวหอมสวัสดีครับ โอ้โหเหลืออะไรบ้างครับพี่บ้านหลังใหญ่
นึกว่าจะมาได้ต่อเพราะว่า หลังคามันเหลือ
หลังคาเหลือ
ก็เลย แผ่นหลังคาสังกะสี
อ๋อ
ก็เลยทำห้องน้ำออกซะต่อออกมาซะ
เป็นห้องน้ำเหรอครับ
ครับตัวห้องครัวเนี่ยก็ได้เป็นห้องครัวไปเลยตอนนั้นก็เป็นห้องน้ำไปเลย
อ๋อ ก็ต่อไปอีกหน่อยต่อไปอีกน้อยนึง
ก็เพิ่มมาอีก <laughs> เพิ่มอีกประมาณ17 18 เมตรแล้วมั้งวันนี้
อ๋อ <laughs> บาน
17 เมตร
บานไหมพี่ค่าใช้จ่ายหรือว่าคุมอยู่
ก็
น่าจะแสนขึ้นแล้วล่ะตอนนี้นะแสนแล้ว
แสนอยู่แล้ว
แสนอยู่แล้ว
บานปลายอยู่แล้วยังไงก็ไม่ได้บานแต่บาน
บานนะฮะ บานนิดหน่อย
มากบานน้อยแค่นั้นแหละ
อ๋อ เห็นเฟอร์นิเจอร์ว่าจะเข้าอาทิตย์หน้าเขา เห็นเขาแว่วๆมาเมื่อวานเขาเอาตู้มาส่งพี่นัท บอกว่าอาทิตย์หน้าชุดใหญ่มาบ้านพี่บ่าวหอม
อืม อ่า
เขาบอก <laughs> เดี๋ยวมารอดู
ก็บ้านเสร็จนี่แหละรอบ้านเสร็จนี่แหละ
ครับผม รอบ้านเสร็จนะฮะ
พรุ่งนี้จะต่อไฟ
อ่า
อาจจะเทปูนด้วย
พรุ่งนี้ ครับ อ่ะสีละพี่สีอะไรเนี่ย เลือกสีแล้วบอก เห็นแม่บ้านบอกว่าอยากได้สีโอรสพี่บ่าวหอมว่าสีอะไร
เจ้าภาพผู้ เจ้าภาพใจบุญก็คง
เห็นแกเลือกสีไว้
โอรสกับสีส้มอันเดียวกันมั้งเนาะคงโอรสนั่นแหละ
แต่มันไม่ใช่ส้มจี๊ด
เขาไม่ใช่ส้มจี๊ด
มันเป็นเหมือนข้างในบ้านลุงนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> ที่
โอรสบอก
โอรสสีโอรส
เขาเขียนสักสีโอรส
ครับผมนะฮะ
สีโอรสแล้วเขียนไปเขาบอกว่ามันเป็นภาษาอังกฤษพี่เขาบอกเขาเขียนเป็นโอแล้วก็โรสคล้ายๆกับสีถนน
นี่ สีโอรส <laughs> เออใช่มันเป็นสีส้มๆนะแต่มันไม่ส้มจี๊ด
สีแดงนะมั้ง อ่า ไม่ส้มจี๊ด
อ่า อ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตบ้านพี่บัวหอมกันนะนี่นะฮะ16 คูณ 4 เมตร ยาว16กว้าง4 เมตรแล้วก็ต่อไปอีกน้อยนึงนะฮะเป็นห้องครัวนะครับ เอ้ยห้องน้ำนะห้องน้ำอยู่ในครัวนะฮะ เข้าออกก็ประตูนี้เนาะประตูนี้นะครับ
เขามีประตูเปิดตรงนี้
ห้องนอน2ห้องห้อง นั่งเล่นห้องรับแขก1ห้องอันนี้ห้องครัวนะครับ แม่น ใหญ่มากนะฮะยิ่งใหญ่อลังการ นี่บรรยากาศนะครับ <laughs> ร่มรื่นดีนะฮะบรรยากาศ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยว นะฮะนี่ สงสัยเคยกินด้วยหรือเปล่านี่ ใส่หางแล้วน่าขอ <laughs> สงสัยเคยกินด้วยหรือเปล่ามานั่งขอเลยนะครับลูกชิ้นนะฮะ <laughs> ก็บรรยากาศ ร่มเย็นร่มเย็นนะฮะพี่ออสวัสดีครับ นี่ในช่างนะครับบ่ได้พี่ออนี่บ่แล้วนะครับงานนี้นะครับในช่างใหญ่นะฮะ
ไม่ใหญ่แล้วตัวนี้
ไม่ใหญ่แล้วล่ะฮะ
ทำอะไรเสียง ทุกตอน บอกมาเออเนาะเออเนาะ
<laughs>
เขาก็เถียงละเล็กเลย เขาก็เถียงละเล็กเลย
อ่ะเดี๋ยว ปิดเสียงก่อนนะฮะ
มาตัดคานี้เลยเหรอ
จัด
นี่นะฮะบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเรามามุดดู ข้างในบ้านที่บอกออกกันบ้างนะ
อ๋อ พี่อ๋อทำไม่ถูก มันต้องชนนี่
สวัสดีครับ
เวลาเรามุด เราปิดนี่
อืม
มันจะเป็นรู
ต้องชนเนาะ
โอ้
ถูกต้อง
ชน
ชนนี่ชนในนี่ก็ชนในเออใช่
ชน
ถูกไหม
ไง
ชนใน
ไม่ผ่าน เป็นรูตรงนี้
ใส่ก็เต็มที่เลย
คอยว่าได้เนี่ยถ้าเขาย่านี่เอ้ย
ไปเกียร์ไปเอาไปเกียร์มาดิไปตัดไปดิ มีบ่ มีใหม่ไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ
ต้องอะไรมึงไม่ปรึกษาลูกน้องเลย จะใส่เอาใส่เอา ผมก็อาจจะแน่นเลย
ไม่ได้คนนี้ไม่เจ็บ
โอ้ยอย่าไปเล่นดิ
แต่ที่ไม่ได้ มาอัปเดตเลยนะฮะ ดูบรรยากาศนะตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ